ว่างอยู่แล้วนะครับคนเราต้องว่าง นะครับถ้าเราไม่ว่างเนี่ยเราจะทำอะไรมัน มีพิษมีภัยนะครับเพราะว่า ความว่างมันช่วย สกัดชำระล้างกลั่นกรองนะครับสิ่งที่เป็นความวุ่นวาย ที่เกิดจากมลภาวะมลพิษจากกิเลสจากกรรมจากวิบาก ความว่างทำให้ สามารถที่จะ ผ่านพ้นกับเหตุการณ์ปรากฏการณ์เหตุด่วนเหตุร้าย หรือว่าช่วงจังหวะโชคชะตาของชีวิตที่ไม่แน่นอนความไม่มั่นคงความไม่ เสถียรนะครับความไม่สมดุลของชีวิตได้ ฉะนั้นเราก็เลย ต้องว่างนะครับว่าง ว่างแล้วใช้ชีวิตง่ายนะครับเพราะว่าชีวิตของเราที่ยุ่งยากซับซ้อนมึนงงสับสนสติแตก เสียสติเสียสมาธิ หมดปัญญา เพราะว่าเราไม่ว่างเรามัวแต่จดจ่อจดจ้องจึงจ้องต้องตั้ง กังวลวิตกกับสิ่งที่เรา จะเอาจะได้จะมีจะเป็นซึ่ง มันยังไม่มีอะไรแน่นอนนะครับสิ่งที่ได้มีเป็นแล้วก็ยังเอาไม่ได้ก็ต้องวาง แสวงหามาก็ต้องวางได้มาก็ต้องวาง สิ่งที่มีที่หมดไปแล้วก็ต้องวาง ปล่อยวางไว้นะครับแล้วเราจะไม่เหนื่อย ที่เราเหนื่อยเพราะเราแบกเราหามเราถือเราจริงจังกังวลมุ่งมั่นยึดติดยึดถือเกินไป มันก็เลยเหนื่อย ซึ่งจริงๆชีวิตคนเราไม่ต้องเหนื่อยมากก็ได้นะครับไม่ต้องเหนื่อยมากแต่ที่เรามากไปด้วย ความเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้า นะครับเพราะว่า เรานั้นไปจริงจังกับชีวิตไปจริงจังกับสรรพสิ่งสรรพสัตว์ นะครับหมกมุ่นครุ่นคิด จะเอาแต่ได้แต่ลืมปล่อยวางนะครับ เราเอาได้มีได้เป็นได้ทุกอย่างแหละแต่ว่าเราอย่าลืมปล่อยวาง อย่าลืมสลัดสละละคลายอย่าลืมอุเบกขาวางเฉย อย่าลืมนะครับไม่หวั่นไหว ไม่โศกเศร้าไม่เศร้าหมองกับสิ่งต่างๆที่มันมีมันเป็นมันได้มันเกิดขึ้น เพราะถ้าหากเรา ได้ไม่เท่าเสียคำนี้เราจะได้ยินบ่อยเพราะว่าเรา เหมือนเรามีเงินมีทองมีข้าวมีของแต่เราเสียสติเป็นโรคจิต นะครับชีวิตมีโรคร้ายหรือว่ามี ขึ้นลงขึ้นศาลมีเวรมีภัยนะครับมันก็ไม่มีประโยชน์ มันไม่ได้อำนวยความสุขความสะดวกสบาย มันไม่ได้ทำให้ชีวิตเราเป็นมงคลหรือว่ามีบุญมีกุศลหรือว่าหลุดพ้นไปจากทุกข์ทั้งหลายได้ ฉะนั้นเราต้องเลือกสิ่งที่เป็นประโยชน์ นะครับอาหารเป็นประโยชน์เครื่องนุ่งห่มที่เป็นประโยชน์กันหนาวร้อนอาหารก็กันหิวกระหาย นะครับที่อยู่อาศัยกันเหลือบยุงลมแดดมดแมลง นะครับยารักษาโรค นะครับรักษาโรคต่างๆเพราะชีวิตจริงๆของคนเรานั้นมันไม่ต้อง มีพร้อมทุกอย่างไม่ต้องเป็นทุกอย่างไม่ต้องได้ทุกอย่างบางสิ่งบางอย่างก็เพียงพอที่จะทำให้ชีวิตนั้นอยู่จนถึงตายได้แล้ว แต่ถ้าเรามีทุกอย่างเราก็ต้องตายเหมือนเดิมนะครับฉะนั้นเราก็เลยต้องว่างไว้คำว่าว่างนี่คือมันจะยอมรับ ได้ทุกอย่างเข้าใจได้ทุกอย่าง นะครับไม่ทุกข์กับทุกอย่างได้นะครับคำว่าว่าง มันก็เลยทำให้เรานั้นมีชีวิตที่ดีกว่า นะครับชีวิตที่ดีกว่าเพราะว่าเราถ้าว่างแล้วมันยิ่งกว่าความสบายนะครับมันยิ่งกว่าความสุขยิ่งกว่าความสะดวกยิ่งกว่าความ มั่งมีสีสุข ยิ่งกว่าความดีเด่นดัง เพราะคนที่บรรลุเข้าถึงความว่างแล้วมันไม่เหนื่อยกับชีวิตไม่ทุกข์กับชีวิตนะครับไม่ทุกข์กับสังขาร นะครับไม่ทุกข์กับธาตุขันธ์อายตนะ ซึ่งเราอยู่กับทุกข์แต่ไม่เป็นทุกข์นะครับเราอยู่กับทุกข์แต่เราไม่ ยึดติดความทุกข์เราปล่อยวาง นะครับเราไม่จริงจังกับความทุกข์ นะครับเราใช้ชีวิตแบบอิสระ อิสระจากทุกข์นะครับมันก็เลยทำให้ชีวิตเราเบานะครับเบาผ่อนคลาย นะครับไม่ห่วงไม่กังวลไม่ห่วงหน้าห่วงหลัง เพราะว่าชีวิตเรานั้นรู้จัก นะครับผ่อนสั้นผ่อนยาว นะครับรู้จักชีวิต ที่สมดุล นะครับรู้จักชีวิตที่อิสระรู้จักชีวิตที่ปล่อยวาง เพราะถ้าเราไม่รู้จักสิ่งเหล่านี้เลยเนี่ย เราจะเหนื่อยมาก เหนื่อยกับงานกับการเงินกับความรักเหนื่อยกับชีวิตกับสังขาร ซึ่งมันเราควบคุมอะไรไม่ได้มันแล้วแต่ว่ามันจะ เข้ามาให้เรารับรู้รับจำรับคิดรับทราบนะครับให้เราต้องคิดพูดทำเข้ามาในสมองในครรลองของความรู้สึกในความจำความคิดในร่างกาย ซึ่งมันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราไม่ใช่ตัวของเราอยู่แล้วแหละเราจึงสามารถหลุดพ้น ว่างจากสิ่งเหล่านี้ได้ ไม่ต้องไป ยึดติดยึดถือให้มันหนักนะครับแต่ว่าความเป็นปุถุชนนั่นเอง ทำให้เราหลงผิดได้ทำให้เราเข้าใจผิด ยึดติดนะครับแล้วก็จริงจังจนไม่รู้จักประมาณ นะครับเพราะถ้าเราว่างแล้วมันรู้จักประมาณนะครับเขาเรียกว่างพอประมาณ นะครับเมื่อเราว่างพอประมาณมันก็ทำให้เรานั้นรู้จักตนรู้จักบุคคลรู้จักชุมชนรู้จักสถานที่รู้จักเวลา นะครับมันก็เลยเป็นเหตุให้ชีวิตนั้น ไม่เดือดร้อนนะครับไม่เดือดร้อน ไม่ฟุ้งซ่านไม่วุ่นวาย นะครับไม่เป็นทุกข์เป็นกังวลเป็นห่วงกับชีวิตมากนัก ท่านเรียกว่าว่างพอประมาณ คนว่างพอประมาณก็เหมือนเรากินดื่ม นะครับนอนหลับ พอประมาณกินเที่ยวพอประมาณเล่นพอประมาณถ้ามันมากเกินอะไรที่มันมากเกินมันก็ไม่ดี ทุกอย่างแหละ แต่ถ้าสิ่งดีๆถึงเราจะกินมากก็ไม่ได้นะครับมันให้โทษกินข้าวมากกินน้ำมากเที่ยวมากเล่นมากใช้เงินมาก ทำงานมากเกินไปพักผ่อนมากเกินไปออกกำลังกายมากเกินไป ถึงที่ดีก็ต้องรู้จักประมาณนะครับไม่ใช่ว่าจะหักโหมจริงจัง นะครับมุมมามสุรุ่ยสุร่ายไม่ใช่นะครับต้องรู้ประมาณ เพราะว่าความรู้ประมาณทำให้เราไม่แบกน้ำหนักนะครับไม่เห็นแก่ตัวไม่เห็นแก่ได้ นะครับทำให้เราเป็นคนเอื้อเฟื้อมีน้ำใจเสียสละแบ่งปัน นะครับการทำบุญก็ทำแต่ประมาณทำดี นะครับสิ่งที่ไม่ดีเราก็ เว้นนะครับฉะนั้นเราก็เลยมีชีวิตอยู่อย่างพอประมาณ เขาเรียกว่าพอทนได้ภาษาพระอริยเจ้าพระอรหันต์ท่านเรียกว่าพอทนได้ธาตุขันธ์เป็นอย่างไรบ้างอายตนะ พอทนได้นะครับเพราะอะไรเพราะท่านว่างพอประมาณ ท่านไม่ถึงกับว่าปล่อยปละละเลยไม่ถึงกับว่ายึดมั่นถือมั่นเขาเรียกว่าพอประมาณเหมือนเราจับลูกนกตัวแดงๆนะครับจับอุ้มเด็กอ่อน นะครับก็ใช้กำลังพอประมาณ นะครับไม่กระโชกโฮกฮากไม่ใช้กำลังเยอะ นะครับไม่ทำให้เกิดอันตรายนั่นเอง ฉะนั้นการที่เรารู้จัก พอประมาณนะครับว่างพอประมาณนี่แหละ ทำให้เรานั้นลงตัวกับชีวิตชีวิตลงตัว ทำให้ชีวิตนั้นไม่มีเรื่องให้ต้องกังวล ไม่มีเรื่องให้ต้องสับสน นะครับไม่มีเรื่องให้ต้องเบื่อหน่าย นะครับ ไม่มีเรื่องให้ต้องคิดมากไม่มีเรื่องให้ต้องกลัว นะครับทุกอารมณ์แหละถ้าเรารู้จักพอประมาณเนี่ยเราก็เจออารมณ์ได้นะเจอแสงสีเสียงได้แต่ถ้าแสงสีเสียงมันเลยมันดังเกินมันแสบตามแสบหูเกิน นะครับมันเยอะเกินมันก็ไม่ดี กับธาตุขันธ์อายตนะ การที่เราว่างพอประมาณเนี่ยมันดีกับธาตุขันธ์อายตนะยังพอทรงธาตุทรงขันธ์ให้เป็นไปทำที่สุดแห่งทุกข์ทำนิพพานให้แจ้งนะครับจบกิจจบประจำสิ้นสงสัยได้ โดยที่ไม่ยุ่งยากไม่ลำบากเกินไปใช้ทิศทางโลกเจริญด้วยลาภยศสรรเสริญสุขวาสนาบารมีก็พอประมาณไม่ล้นเหลือล้นฟ้าล้นแผ่นดินไม่เอานะครับเพราะการมีล้นเหลือเนี่ยมันเหมือนห้องมีอยู่ห้องนึงเราใส่ทุกอย่างเฟอร์นิเจอร์ ทุกอย่างเต็มห้องเราก็ไม่มีที่ยืนที่เดินที่นั่ง มันมีของมีค่าเต็มแต่มันไม่มีประโยชน์เพราะมันไม่คล่องตัวมันไม่สะดวกสบาย การที่เรา มีความว่างพอประมาณนี่แหละนะครับทำให้เรารู้จักสมาธิรู้จักทานศีลภาวนารู้จักเรื่องโลกรู้จักเรื่องธรรมเรื่องสัตว์เรื่องบุคคลที่เรียกว่าสมมุติบัญญัติสัจจะปรมัตถ์ความจริง มันทำให้เรานั้น ไม่เก้อเขิน นะครับไม่สะดุ้ง ไม่หวั่นไหว นะครับทำให้เรานั้นไม่วิตกจริต ทำให้เรานั้นไม่เหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้า ทำให้ชีวิตนี้มัน รู้สึกว่ามันเกิดความ ปกติเกิดความภูมิใจพอใจเกิดความตั้งมั่นคล่องแคล่วควรแก่การงานอ่อนโยนอ่อนหวานอ่อนน้อมพอว่างพอประมาณ เหมือนเราทำงานนี่แหละเราพักผ่อนก็พักผ่อนแต่พอประมาณทำงานก็ทำแต่พอประมาณใช้ชีวิตพอประมาณนะครับมันก็เลย เป็นสายกลางไปโดยอัตโนมัติไม่สุดโต่ง ในการทำตนให้ลำบากหรือว่าหมกมุ่นอยู่กับวัตถุกามกิเลสกามพัสดุกามหรือว่าไม่หลงทาง นะครับเขาเรียกว่าพอประมาณนะครับว่างพอประมาณ ทุกขั้นทุกตอนนะครับเราก็เลยมีช่องว่างมีช่องไฟให้ได้หายใจ นะครับมีช่อง ทำให้เราใช้ชีวิตอย่างหนึ่ง รู้สึกว่ามันไม่มีปัญหา นะครับไม่มีเรื่อง นะครับไม่เกิดภาระเกิดมลพิษทางจิตใจ ว่างพอประมาณ นั่นแหละชีวิตจึงจะดี ชีวิตจึงจะเป็นไปได้ ตามอัตภาพนะครับ ตามความว่างไม่ใช่ตามบุญตามกรรมตามเวรตามกรรมไม่เอานะครับ เราอยู่ตามความว่างเพราะว่ามันจะช่วยเสริมช่วยส่งเสริมช่วยสนับสนุนเรื่อง เมตตาเรื่องหน้าตาเรื่องความร่ำรวยมั่งคั่งเรื่องความสุขสะดวกสบายความอิสระ ความดีความเด่นอะไรที่เราต้องการกันทั้งหมดทั้งสิ้นนั่นแหละ ซึ่งเป็นของชั่วคราวที่เราอาศัยอยู่เพราะมีสังขารเพราะมีโลกแค่นั้นเองเราก็ต้องรู้จักพอประมาณเขาเรียกว่าว่างพอประมาณ นะครับทำให้เรานั้นไม่สุดโต่ง นะครับไม่ จริงจังเกินไปไม่ล้อเล่นกับชีวิตนะครับรู้จักยืดหยุ่นรู้จักสั้นผ่อนสั้นผ่อนยาวเขาเรียกว่าว่างพอประมาณ เมื่อว่างพอประมาณแล้ว นะครับมันก็ไม่มีปัญหาหรอกชีวิตอ่ะมันไม่ยุ่งยากมันทำอะไรก็คล่องตัว นะครับทำอะไรก็ตัดสินใจได้ง่าย นะครับเพราะอิสระในการตัดสินใจในการไปการมาการเป็นอยู่การดำรงชีวิตนะครับ ว่างพอประมาณ นะครับ ว่างพอประมาณ เมื่อว่างพอประมาณแล้วก็ง่ายแล้ว นะครับง่ายแล้ว เพราะว่าที่มัน ไม่ง่ายในแต่ละเรื่องแต่ละสิ่งแต่ละวันแต่ละเวลา ก็เพราะว่ามันไปจิ้งจ้องต้องตั้งไปกำหนดเพ่งพิจารณาจะเอาอย่างนั้นจะเอาอย่างนี้จริงปัง ก็เรียกว่ามันวุ่นวายมันจุ้นจ้านเกินไปมันเยอะเกินไป นะครับมัน เงื่อนไข ข้อปลีกย่อยกติกากฎระเบียบมันเยอะเกินไปมันเขาเรียกว่าไม่ว่างพอประมาณมันสุดโต่ง เราจะสังเกตได้ว่าในโลกนี้ คนทั้งหลาย ไม่ว่างพอประมาณ มันก็เลยขาดขาดกันเกิน เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายเดี๋ยวสุขเดี๋ยวทุกข์เดี๋ยวพอใจไม่พอใจเดี๋ยว ชอบเดี๋ยวชังเดี๋ยวเกลียดเดี๋ยวกลัว นะครับมันเหตุด่วนเหตุร้ายฉุกเฉินทางอารมณ์ทางความรู้สึกทางความคิดทางสติปัญญาทางความเป็นมาเป็นอยู่และเป็นไปอยู่ตลอดเวลาทั้งอดีตปัจจุบันอนาคต ฉะนั้นว่างพอประมาณนั่นแหละคือดี นะครับมันไม่ชน มันจะไม่เป็นปุถุชน เหมือนเราเดินเนี่ยเราเดินหลายๆคนเป็นกลุ่มเป็นก้อนเนี่ยเราต้องมีที่ว่างเว้นจะเดินจะสวนสนามมันจะสวยงาม ชีวิตที่เป็นมงคลที่มันสวยงามที่มันดูดี นะครับ ก็เพราะเกิดจากความว่างพอประมาณในทุกกิริยา นะครับ ว่างพอประมาณดีๆด้วยกันทุกท่านทุกคนนะครับ ว่างพอประมาณ นะครับและสิ่งที่ท่านหวังต้องการใช้ชีวิตก็สำเร็จสมหวังสมปรารถนาจนที่สุดแห่งทุกข์ได้ทำที่สุด นิพพานได้จบจุดจบพรหมจรรย์ นะครับมีบ้านมีรถมีเงินมีงานมีชีวิตครอบครัวมีประโยชน์มีความสุขมีทรัพย์ประโยชน์ตนประโยชน์ท่านสุขภาพแข็งแรงจิตใจสบาย นะครับชีวิตก็เป็นความดีเป็นความอิสระ ใช้ชีวิตให้เป็น นะครับไม่ว่าอยู่ที่ไหนทำอะไรอยู่ก็ว่างพอประมาณ ดีๆนะครับ เหมือนเขาปลูกต้นไม้เขาต้องว่างเว้นปลูกทุเรียนปลูก ยางปลูก มังคุดเขาต้องเว้นว่างไว้นะครับจะปลูกอะไรก็ตาม การที่เรามีเป็นว่างไว้ทำให้มันสวยงามชีวิตจะสวยงามก็เมื่อเราว่างพอประมาณ นะครับมันจะไม่เกะกะเรืองรังชีวิตจะได้ สวยงามนะครับ ว่างพอประมาณดีๆด้วยกันทุกท่านทุกคนเทิน เหมือนเรามีคนรักนะครับก็รู้จักให้เวลาว่างให้อิสระจะกินจะนอนจะไปจะมาจะอยู่ นะครับไม่ติดตามแจไม่ไปคอยกำหนดเป้งอยู่ที่ไหนทำอะไรอยู่เกินไปทุกครั้งทุกคราวก็ไม่จำเป็น นะครับก็เหมือนกันเราไม่จำเป็นใช้เงินตลอดเวลาไม่จำเป็นต้องกินข้าวตลอดเวลาเราไม่จำเป็นต้องนอนตลอดเวลาเราก็เปลี่ยนอิริยาบถยืนเดินนั่งนอนคิดพูดทำตลอดเขาเรียกว่า ว่างพอประมาณ นะครับให้ทุกท่านทุกคนว่างพอประมาณนะ แล้วชีวิตท่านจะได้ อิสระสมหวัง นะครับ ว่างพอประมาณ